เรามาน้ำเต็มเลย ถึงที่บ้านขายหมูอันละบาท
มันไม่มีปูม้าสิ
พี่ได้ละลูก
สีเขียว
สีเขียว
ใครมี10 บาทมั้ง
ตอนนี้เรากำลังมาบางพัดเนาะ
หนูมี10 บาท
กล้องไหม
ไม่พอหรอก
ที่ไหนนะ
ไม่กินนะที่ทำเลย
แอร์ตอนนี้มาอยู่บางพัดใช่ไหม
เขียว
วันนี้เรามากิน
สีเขียวนะ
สีเขียวสองสีแดง
ไอติมโบราณก่อน
โมเมนต์นี้ก็หากินยากนะไอติมโบราณแบบเนี้ย
สีแดงมีไหมครับ
พอหนูเอาสี
ไอติมโบราณ3 ไม้ 10ขายที่ป่าตอง
ทำได้ละลูก
7 ไม้ 20ดูสิ
เอาใช่เอาสีนี่
เออที่ขายป่าตอง3 ไม้ 20
จริงเหรอ
ตกอันละเกือบ7 บาทอันนี้
น้ำมันมาที่นี่กี่เท่าไหร่
ไม่ใช่หรอกมันก็ติดกันมันใกล้ๆกันแหละ
เดี๋ยวขอข้อมูลไปเลย ที่เป็นอะไรนานๆก็กินเท เรวันถือร่มแป๊บนึง นะฮะ เอาแว่นออกก่อน ร้อน เราเข้ามาอยู่ที่กำลังเดินไปที่บางพัดนะคะ เรากำลังจะดูว่าเราจะลุ้นว่าเราจะไปกินร้านไหนดีนะครับ ร้อนมาก
นี่ สาหร่ายไม่มีลูก
ค่ะอันนี้เรามาถึงร้อยแล้วถึงร้านแล้วเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรซิกูบอล มัชฉะใช่ไหมอาหารสั่งไปเรียบร้อยแล้วมาที่มาก็ยำไข่แมงดาแล้วก็แกงส้มปลากระพงนะคะ มะบอกว่าอร่อยมาก ต้องชิมนะ ดูทุกคนบอกเพลียอ่ะดู อะไรมาอันนี้คือต่อไปคืออะไรมาอ๋ออันนี้คือ
ห
อยกระโดดค่ะ
หอย
ชักตีนไม่ที่บ้านฉันเรียกชักกระโดดหอยกระโดด
ชื่ออาจจะไม่ค่อยแบบว่า รื่นหูอะไรนะแต่มันอร่อย station ที่นึง
นั่นไง
ถึงเวลาที่เราต้องกินเนาะเรามากินเรียกอะไรหอยชักตีนใช่ไหมแต่ที่บ้านก็เรียกหอยกระโดดอยู่นะ เสียดายวันนี้ปูมาไม่มี ก็เลยสั่งปูดำแทน
ร้านเรา มันไม่อยู่
ไหนนะ
ร้านเราไปกินมันจะข้างตลาด
ท้ายเหมือง
บ้านป้อม
บ้านป้อมเหรอ ก็มันอยู่ ค่อนข้างที่จะรับทานยากนิดนึงนะคะแต่ว่ารสชาติมัน ค่อนข้างจะ
หยดแล้วนะ
โอเค
ไอติมเรา
ไปกระโดด
ละลายไปแล้ว
ก็สั่งพวกหอยอะไรแบบนี้มาก็ได้เนี่ย
หอยนางรมเหรออะไรเงี้ยเหรอ
คุณแม่
ทำได้แล้ว
เพราะมันตัดชุดออกมาแล้วไง เห็นหิมะแล้วหนุ่ม นั่งคั่วแกง
เหมือนจะมะนาว
เป็นไงบ้าง
ได้อยู่ แซ่บอยู่
แคบเหรอ
ไม่ไข่ได้ไหมอ่ะ
เอากินกัน โอ้ยแซมมึงซอสข้าวของกูนะ
แต่ไม่สั่งอะไรเลยอ่ะ หนุ่มจะได้ขัดไม่ต้องคน
ปลากระพงทอดน้ำปลา
แม่
น่าทาน ชิมร้อนๆเลยนะเนี่ย กินกับข้าวน่าจะ หัวละ250อาหารได้หมด8อย่างนะนี่นะเพราะปลาตัวมันเล็ก นี่ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยดึงออกเลยเนี่ย ดึงมาแล้วกินเลย
อืม
ไม่ต้องแคะดึงเอาดึงมาเลยนะเอออย่างนั้นนะดึงมาได้เลยเบาๆแต่ไอ้
ปลาทอดปลาอร่อยอยู่
น้ำแหลมก็คือเอาทิ้งนะ
อันนี้คือปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ มาชิมปูนิ่มผัดผงกะหรี่
อันนี้แดดเดียว
ได้ไหม
มันผัดผงกะหรี่อร่อย
เออกูนี่เอาทอดมันให้มันแห้งๆก็เอาทอดกระเทียมอ่ะ
ปลาพงแดดเดียวค่ะ ปูนิ่มเขาก็ใช้ได้แหละ
แซมกินปูนิ่มแบบแซม
อืม
มันไม่ค่อยมีช่วงฤดูนะปูนิ่มอ่ะ
ปลากระพง แดดเดียวนะคะ
ปลาหมึกมันสดมากเลยเนาะ
เนาะเราสด ไม่ถ้าเราไม่พอเราสั่งนอกเอาก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าอยากกินอะไรเพิ่มเติม น้ำยำเขารสชาติดี เขาบอกว่า ร้านมัทฉะเนี่ย ถ้าทำรสชาติโอเคนะ บอกเราว่า เคยมากินครั้งหนึ่งแล้ว แต่พวกผัดพวกต้มเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่เท่าไหร่แต่พอมากินอีกครั้งรู้สึกว่าฝีมือเขาโอเคขึ้น ปลาหมึกสดนะสดปีอะ
เห็นเพราะว่าทานขนมปังจริงมันเป็นลูก
อืม
โอเค แก้วไหน
ปลาหมึกเรื่องราวคือสดมาก ปลาทอดปลานางอร่อย ปูนิ่มก็อร่อยนะแอนเนาะ
อร่อยให้เยอะด้วยนะ
จากอะไรอยากรู้ถ้าซื้อหนังนอก250เนี่ยเลย
จำไม่ค่อยเข้า ถึงแล้ว
กินเล่น นิด
อันนี้เขาแถมนะคะกุ้งซอสมะขามเขาบอกว่าอยากให้ลองชิมดูว่ารสชาติโอเคไหม ชิมก่อนเพราะว่า
เขาบอกว่าอะไรนะไปกินร้านนู้นเนี่ย
ความกล้าสั่ง
ปูดำค่ะ
เอาป่ะไม่เหลือปลา กุ้งเหรอ มันเป็นยังไง
อืม
ตัวเล็ก
อีละชูลีนูลือมูลั่นสุน
ๆมา
หนึ่งจานเนาะเบาๆเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เบาๆมา ฮะ
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เบื่อใครยังไม่เห็นใครมาสักคน
ปูดำปูดำอันนี้ปูดำนี่สั่งนอกนะ โล450ใช่ไหม
ฟังกับอะไร
คล้ายๆกัน กุ้งซอสมะขามกับไข่ลูกเขยคล้ายๆกันเลย
มัน
แต่มันจะมันจะหวาน
อันนี้มัน
เปรี้ยว
เดี๋ยวจะแม่จะบอกว่าสดสุดไม่สดสุด
ไม่สด
ไม่สดสุดตัว
เกาะน่าอร่อยกว่านะ อันเนี้ยที่พี่ทอมสั่งที่ยัง
ปลา
มีตังค์เหลือตังค์ติดตัวอยู่20นี่บอกในธนาคารยังใช่ไหม
อ๋อเบลได้แชร์เหรอ
มีมั้ยมันมี
อ๋อเหรอ
ปลาทอดทอดสด
สดปะ
เย็นไหม
ปลาสด
ปลานางอร่อยนะสองตัวนะ
ปลาอร่อยแต่ปูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าปลาสด
ฉ่ำเลยปะ
เปิดทิ้งไว้มาคล้ายเปิดทิ้งไว้ไหมอ่ะ
อ๋อเขาให้เปิดทิ้งไว้ใช่ไหม
เปิดทิ้งไว้เลยเบิร์ด
อ๋อเออเออเดี๋ยวกลับไปก็ค่อยว่ากันค่าจ่ายไป ไม่รู้อ่ะเย็นๆนู่นแหละมืดๆอ่ะค่ำๆหน่อย